ทำให้ฉันคิดถึงเธอในตอนนี้ อาจเป็นเพราะกำลังหนาวอาจเพราะดาวทุกดวงยังส่องมาที่ฉัน ในค่ำคืนที่เธอนั้นหายไป
สวัสดีครับ ผมเม่น MINI Team จาก Sky Autohaus ผมคิดว่าทุกคนก็คงจะเคยเหงาและเคว้งคว้าง และใช่ครับ ตอนนี้ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ถึงจะเหงายังไง EP นี้เราก็ไปพร้อมกับ MINI Countryman Cooper S Hightrim ที่มาพร้อมกับขุมพลัง 2,000 cc บวกด้วย 192 แรงม้า และออปชั่น Apple CarPlay อีกทั้งยังมีชุดเครื่องเสียงแบรนด์ Harman Kardon ที่ให้feeling ของเสียงเพลงเพิ่มขึ้นไปอีก และในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเหงาที่น้ำตกตาดฟ้า ณ อุทยานแห่งชาติภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ผมคิดว่าถ้าวันไหนเราเหงาๆว่างๆ ลองขับรถออกไปเที่ยวสักที่หนึ่ง ลองเข้าป่าไปฟังเสียงลม เสียงธรรมชาติ อยู่กับตัวเองทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมา และด้วยไฟ ambient light ที่เปลี่ยนสีได้นั้นทำให้ผมรู้สึกอินกับการเข้าธรรมชาติมากขึ้นยิ่งไปอีก และตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกตาดฟ้าแล้วครับ ซึ่งจากจุดจอดรถของเราจะต้องเดินเท้าเข้าไปอีกประมาณ 150 เมตร ทางเดินอาจจะลุยๆนิดนึง แต่คุ้มค่าที่จะเดินมากๆครับ เพราะวิวที่ได้มานั้นมันวิเศษมากๆเลย
See through dreams reflected my state. My broken wisdom has come far too late. Moving inside a circular visual orbit, your earth revolves around my sun. Oh, being chased by the devil can be angelic. Here's another brother shaking with the psychedelic sensation, a blind creation. Moving through my days done. Yeah, you got my heart stuck.
เสียงน้ำตก บรรยากาศ อากาศเหมือนทุกอย่างเข้าไปช่วยบำรุงให้หัวใจ มีกำลังขึ้นมาอีก หลังจากที่เราเสพบรรยากาศพอหอมปากหอมคอแล้ว เราก็ต้องกลับมาสู่เรื่องของความจริงอีกครั้งหนึ่ง โดยครั้งนี้กลับมาพร้อมกับหัวใจที่ดีขึ้น ถึงจะไม่มากแต่ก็พอยิ้มออกได้บ้าง
You can go with this, or you can go with that, or you can go with
มาแล้วก็ search map หาทางกลับบ้านกันดีกว่าครับ ด้วยระบบ Navigation ของ MINI ที่มีความแม่นยำสูง ทำให้ผมมั่นใจในการนำทางโดยไม่มีข้อสงสัยใดๆเลย
A blind creation, moving through my days done. Yeah, you got my heart stone.
ท้ายที่สุดนี้ต้องขอขอบคุณ MINI Countryman Cooper S Hightrim ที่เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีในทริปนี้ของผม ทำให้ผมรู้สึกว่าถึงเราจะเหงาแค่ไหน ขอแค่มีรถคู่ใจดีๆสักคัน มันก็จะทำให้วันเหงาๆของเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่อะไรขนาดนั้น
Yeah, you got my heart stone. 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 Yeah, you got my heart
ขอบคุณและสวัสดีครับ
Yeah, you got my heart stone. Yeah, you got my heart stone.